กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับทุกคนในช่องพี่ขอร้องแตกเถอะครับผมนั่นตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม PG นั่นก็คือเกม Fortune Tiger นั่นเองครับมา วันนี้ครับผมมาในทุน 13,000 บาทครับ วันนี้เราจะกดกันครั้งละ100เหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็มาดูครับว่าเกมใหม่มันจะแรงหรือเปล่าเป็นเกมนี้เนี่ยผมแอบไปเล่นมาโอ้โหแล้วเรียบร้อยก้อนทองโคตรแพงจะบอกไว้ให้ Big Win มาแล้วครับแล้ว เกมนี้แม่งไม่ต้องลุ้น scatter ให้เสียโอเคส้มมาก้อนทองอันแรกนะแพงจัดเลยเพลงโอ้โห วายเข้ามาอีกเฮ้ย 2,000 โอเคแจ๋วโอ้โหข้างล่างแตก โดยไม่ต้องลุ้น scatter แล้วเกมนี้เพื่อนๆรอลุ้นแค่ตัวถูกตัวแพงขอแดงไว้ก่อนไม่เกี่ยวครับผม โดยนี่ครับการแตกมันจะเริ่มมันจะ เริ่มกินเงินรางวัลเนี่ยจะเป็นเหมือน XO ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยเล่น XO คือ3ตัวติดต่อกันแถวบน แถวแนวตรงแถวแนวนอนได้หมดแถวเฉียงได้หมดครับขอแค่มัน เหมือน XO อ่ะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ตอนนี้เรามาดีกว่า
Yeah.
โอ้ยอย่างเงี้ยแตกครับ ถ้าเพื่อนคนไหนเคยเล่น XO ผมว่าเคยเล่นกันทุกคนแหละน่าจะเข้าใจครับผมไม่ยากครับเกมใหม่เกมนี้ ต้อนรับปีเสือของค่าย PG ก็จัดแหม่ จะบอกว่าปีนี้เสือดุก็ไม่ได้ครับแหมน่ารักซะเหลือเกินเนอะ ว่าไปครับผมวายเข้าตรงกลางครับสวยประทัดก็ยังไม่ค่อยแพง ก้อนทองมาสักทีนะ มาสักทีนะโอ้โหอันนี้แตกดีเลยครับ อ่างเปาตัวนี้ก็ราคาสูงใช้ได้ครับ โอ้ส้มตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่แตกบ่อยก็โอเค เฮ้ยลุ้นนานจังอ่ะ ไปดิน้อง ไปดิน้องรักน้องเลิฟน้องชายน้องพี่น้องโอ้โห โอ้โห ตัวนี้มันเจ้าอ่ะ ขอร้อง อ่างเปาแตก มีไหมคูณ10ขอร้องมาวายเข้า ขออีกขออีกขออีกวายโอเคอีก3ตัวอีก3ตัว ยกเอียนเดียวอีกอันเดียว ฟอลโล่เย็ดเค ซุปเปอร์มาก็วิน 25,000 นี่ โอ้ มา ตาฟัก แป๊บคิดวิเคราะห์แยกแยะกัน โอ้ยวันนี้วายแม่งเข้าบ่อยมากว่ะ มาตัดสินใจมาเอาเพื่อนๆ ใส่ สัก1,000ไหมว่าไง เอานะ
Yeah.
โอ้นี่คุ้ม ว่างเปามาขอก้อนทองก้อนเดียวลูกพี่
Nice.
ก้อนทองลูกเดียวนี่สบายยันชาติหน้าเลยครับ ผมพูดเล่น ไอ้เวอร์ไปงั้นนะ เกมเอ้ยเสือมองแล้วเสือมองแล้ว เกมนี้ไม่คล้ายๆไอ้ Fortune of เกมวัวแดงครับเหมือนกันเลย ไม่มี scatter เหมือนกัน
Nice.
แต่นั้นวัวมันจะแปลงร่างเกมนั้นผมก็เล่นบ่อยเหมือนกันแต่เกมนี้มันจะเป็น เสือมัน เสือนี่ดีใจดีใจแล้วกำลังละ
Nice.
เฮ้ยแต่ก็เงียบอยู่นะ นี่เมื่อกี้ ต้องดูตรงกรอบครับมันจะเรืองแสงสีทอง สะสมมังเปาไป
Yeah.
เฮ้ย
Nice.
โอเคบิงเป็น20,000ตอนนี้ก็ เฉยๆอยู่ อยากได้มากกว่า20,000อะ เสียดายดอก มาแล้วคูณ10คูณ10โอ้ย อะไรที่โคตรสุด ขอวายเข้าตัวเลยก็ได้จ้า จบเยอะเลย วาย20,000โอเค ยังทรงตัวอยู่ขอมาอีก ผมแม่งล็อกเปล่าวะ
Yeah. Nice.
เมื่อกี้ตอนนี้เรามี 45,000แล้วนะ กำไร 30,000 หนอๆครับ ผมว่าน่าจะไปได้อีกอะพอรอบละพันแล้วอะ
Nice.
ประทัด
Nice. Yeah. Nice.
ผมว่ามันต้องมีปล่อยบ้างแล้วยิ่งเข้าใกล้วันตรุษจีนนะ แต่เกมมันมีปัญหาบ่อยนะใครที่จะเล่นเกมใหม่แล้วมันมีปัญหาเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆรอแล้วพอมันเปิดได้รีบเข้าไปลุยครับเพราะว่าเหมือนต้องปรับอะไรสักอย่างแน่ๆมันถึงแบบ ปิดให้เราไม่ให้เล่นตอนช่วงที่เราอยากจะเล่น
Nice.
โอ้แต่กดทีละพันแม่งได้ไวมันก็หายไวเหมือนกันครับ รอเสือโยน
Nice.
คูณ10ให้เราอีกสักรอบนึง ทำไมมันเงียบจังวะเพื่อนๆ
Yeah.
เฮ้ถุงทองได้อยู่ เยอะมาก ถุงทองกับก้อนทองเป็น2ตัวที่เงินรางวัลเยอะสุดแล้วข้างใน นิดเดียว ไว ไวไวไวมาแล้วมาแล้วคูณ10จัดมา ส้ม ถ้าได้ส้มหมดทั้งแถวก็โอเค ขอร้องขอร้องขอร้อง คูณ10เท่าไหร่ ไม่เยอะแต่ได้อยู่ 30,000 ที่ได้เยอะกว่าไอ้พวกหยกพวกอะไรอีก ไอ้เหี้ยเค โคตรเอา ไม่ต้องเสียเวลาไปต่อ
Nice. Nice.
เพราะว่าเอาไว้ไหว้เจ้าไง ส้มเอาไว้ไหว้เจ้ามันราคาสูงช่วงนี้อะไรก็แพงหมดแล้วครับยุคนี้
Yeah.
บอกให้ไปครับทุกคน
Nice.
โอ้ยดอกนี้แตกหมดกระดานแปดอุ้ยคูณ10ด้วย 86,000โอ้ เฮียได้100,000เย็ดเค สำหรับใครที่อยากเล่นครับเพื่อนๆลิงก์เล่นเกมมาอยู่ใต้คลิปนะครับ ผมบ่อยผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันให้เพื่อนๆตัดสินใจเอาเองครับผม เกมนี้กำลังมากำลังแม่นเลยครับผมยังไง เกมหน้าผมเล่นเกมอะไรยังไงฝากเพื่อนๆกด subscribe ไว้ด้วยครับแล้ววันนี้บ๊ายบายครับผม